ส่วนฮิโอริก็คือไอ้ผู้ชายหน้าหวานน้ำแข็งอะ
อ๋อ
ไอ้ผู้หญิงผู้ชายหน้าหวานน้ำแข็งจุดเด่นคือส่งลูก ส่วนยูกิมิยะมันเก่งเรื่องหนึ่งหนึ่งอะเดียวๆอะ ช้าไป ยูกิมิยะมันจะจุดเด่นคือแบบ
อืม
ถ้าของลินมันจะไอ้นี่นะเจมันโค้งแบบปกติใช่ไหม มันคือโค้งเป็นวงกลมอะแต่ถ้าของยูกิมิยะจะเป็นโค้งแบบหักศอกอะ
เอาเหี้ย อ๋อ
ก็คือมันยิงเป็นเส้นตรงแล้วมันเลี้ยวแบบหักศอกไปเลย skill ลินอันนี้ลิน
เฮ้ยอะไรวะเกยเหรอ
เอา
คุณ
ไม่มีท่า
อืมอืม
วิ่งไปก่อนวิ่งฉีกไปนู่นก่อน
stamina หมด
ใครมึงมีได้ป่ะท่าน
ไปเด็ด
ไอคูสองไอคูสองตัว ที่นู่นไอคูสองตัวไอคูสองลินหนึ่ง
อืม ไม่ใช่มันมาบอกกูเลย
ไอ้ด้านหน้าไอเจลินแต่สองตัวนั้นน่ะไอคูสอง
อุ้ยเย็ดเข้
งง อันนั้นลิน ไอคูเข้าไปใกล้นั้น
เอาออกเกมหนึ่งคนเลย
ต้องรอต้องรอต้องรอไอ้ครูอ่ะ
ไอคูหน้า จะขอบอลมันล้าง skill ก่อน
俺の目の届くところじゃ
อุ้ยอย่าบอลอย่าสูงบอลจะส่งสูง
อันเตีย
ゴールは盗ませねえよ。
เป็นไปไม่ได้
こそ泥。
เป็น
มึงเป็นไปไม่ได้
มึงก็แค่ยืนอยากกระโดดสูงส่งแค่นั้นแหละเนี่ยส่งนี้ก็ได้อะ
งั้น อันนั้นได้อยู่แต่กระโดดไม่ได้ ถ้าขี้ขวางเดียวได้อยู่
อืม
แต่ถ้ากระโดดเมื่อไหร่อ่ะนั่นแหละ ไอ้โทเกียวก็ห้ามกด skill ได้มั้งรู้สึก
อุ้ย ใช่ฮะกูกดไม่ได้อะ
ไอ้พว
กดเดี๋ยวมัน
กบอลสูงอ่ะ
เออ
แต่ข้อเสียคือ ulti มันกดได้แค่ใน field มันนะแต่ระยะคือทั้ง
เชื่อ
field
ระยะมันไกลมากอะ
ไอ้ครู
แต่ไม่ต้องอะไรให้เจไล่
เดี๋ยว
โอเค
ไปเลยไปเลย
อี
เดี๋ยวกันด้านหลังเอง
อีวะ เอ้ย stamina หมดละ ค่อยๆกระดิบค่อยๆกระดิบค่อยๆกระดิบโอเคได้ละ
รอ ulti บท
เว้ย
ชาร์จ
แต่
ไอ้ครู
ไกลยังวะ
โอเคห้ามหันหน้าไปหามันอ่ะมันจะพุ่งได้ตอนหันหน้าไปตรงกันอ่ะ
เฮ้ย
เว้ยไอ้เหี้ย
Thank you ที่หันหน้ามา อันติมันได้หมดแล้วมั้ง
อุ้ยรับได้เหรอ
โอ้ย เวอร์อะเวอร์เกิน
หมวด defense เต็มตัว อันนี้อะไรอันนี้ลิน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 
เพื่อนเรามันไม่เข้าไปเลยวะ
เจไม่ต้องเข้า มึงกันตัวที่มันจะส่งอ่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยเพื่อนเข้าโง่ไอ้เหี้ยเพื่อนเข้ามั่ว
ไปการติดตัว ไอ้ครูมาดิ สวย
เอ้ย
ส่งให้ผมกิ้วสิโอ้โห
อืม
ฟอส
ตัวไกลอยู่ไหนวะอยู่นี่
ฟอสดีเฟนส์
เจวิ่งไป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 
รับทราบ
เดี๋ยวกูอยู่ด้านหลังอยู่แล้ว
กูทำกับไอ้นี่แน่
เป็นตัวกันชั้นดีเลยตอนเนี้ย โอ้โห
เอาป่ะ
เอามาก็ได้
เหี้ย
ไกลเกินว่ะ ส่งไม่ติด
จะฮาจิเมะมาชิเตะนิปปง
อืม จะ stamina หมด
ส่งมาเนี่ย ส่ง ไม่มีทางอ่ะจริง เฮ้ยตรงไหนเนี่ย Force Defense
โอ้โหเข้าตัวพอดี
ขอตีหน่อย วิ่งไปเลย เดี๋ยวให้กันดึงไป ดินเลโอไอคู คิดอะไรละ ก๊อปไอคูดีกว่า นี่เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนเดี๋ยว
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ปิงมากเลยอะ
ลงหัวเกียววีอาชูเหรอ อุจิ
เฮ้ย
ถูกยิงช้ากว่านี้นิดนึงโดนไอคูปาดไปแล้วน่ะ
ใช่ แต่แล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้มันพุ่งขึ้นมาหากูแล้ว
เมื่อกี้มันพุ่งไปเลย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่ติด
แน่จริงส่งบอลสูง
เฮ้ย
โอ้โห ถามทิศทางไม่ดีเลย
ใช่มันไอคูมัน Force Defense เดี๋ยวไปปิดตัวนู้นให้
อุ้ยได้ไงอ่ะ
แม่งแปลกๆนะช็อตเมื่อกี้
Force Defense
โอ้โหอยู่นี้นั้นได้อยู่หน้าพอดี
โอ้ยไม่ได้กูรับได้ ต้องประกบคนดีๆเลยอ่ะ
มัน curve มัน curve ไอ้นี่มัน curve เลย ไม่ได้เดาไม่ถูกเลย
โอ้โหเชี่ยเข้ากูว่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย
มันเด้งโหดเกินเลย เด้งเป็นหน้าโกเลย
อ้าวกูว่าจะมีคนทิ้งกูจะวิ่งไป
นู่นผมยืนนู่น กูอยู่ด้านหลังแล้ว
ไอ้คู่ลืม
สไลด์เจ
ตอนแรกมึงถึงก่อนอยู่แล้ว คิวเออ
เชี่ยอยู่ไอ้ ลืมที่ขวาคิวไอ้ลืมที่ขวาอีนี่มาที่ขวาคิว
รีบยิงนะผมอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยติดขอบบนอีกอะ
ไอ้20วิทงเราไม่ทงเราไม่ได้เราเล่นทงเราได้
ส่งไกล
กูไปไกลเลย
เดี๋ยวปิดให้ตอนนี้
กูไปเฮียนะฮะ
เดี๋ยวกูไปปิดตัวหลังนะเดี๋ยวกูไปปิดตัวหลัง
เอาเลย
ครับสี่
อุ้ยไม่โดน
สวย เฮ้ย
โอเคออกเพื่อนได้ด้วย
พัน
จบ
สวย
ไอ้คือว่าเกียร์เดียว
วิ่งไปจบแล้วไปละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเวง เอาดิ
เดี๋ยวกูไปนี่ฮะ
เอาดิตามเลย
กูตัวนี้ฮะ
Force Defense
หลังมึงมีนะเจกูอ่ะ
เคยได้แล้ว
จะส่งมาที่กูก่อนก็ได้นะ
เออมึงวิ่งกลางไปเลยมึงวิ่งกลางไปเลยเจแล้วมึงส่งไปก่อน
ไม่ได้ไม่ต้องกลัวได้มาจิละเดี๋ยวดูให้ไอ้ครูตอนไหนนี่ละอุ้ยชิ ไอ้ครูวิ่งมาใส่กู
โอ้โห
เข้าตัว
ลงตกดิ
ไปละวิ่งถอยละ ลิน
skill อะ
ลิงที่ปิดทันไม่ทันเด้อ
ถอยถอยถอยค่อยถอยถอยถอย
มาจิละเลย
ไป
อุ้ย
เฮ้ยเชี่ย
โอ้โหเฮีย
มันถึงได้ไงเนี่ย
อุ้ยได้ พี่เจ
วิ่ง
ฝากวันไม่ต้องรีบนะพี่เจไอ้ที่
くそ、もう一回。
เขาหมกไก่
บกไก่บกไก่เต้าบกไก่มา
พักก่อนนะเจมึงไม่ต้องรีบนะรอคนก็ได้นะรอคนระวังรอ
ไอเจน่าไอคู เจน่าไอคูไอคูตรงกลาง
ไอ้กูใช่ปะไอ้กูใช่ปะ
ไอคูกลางเออตรงกลางนั่นแหละ
ตาเจตาทันครับโอ้ยเขาไปไกลเกหน่อย
ส่ง
เจมันส่งมาไม่ถึงเนี่ย
เอามา
ตรงกลาง
เออ
เอาเชี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมาเก็บ ตัวไหนไอ้กูตัวไหน
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเหลืองไอ้เหี้ยเหลือง
หัวแรงหัวแรงตรงกลางตัวเดียว เออมีเลโอไม่สบายดีว่ะ
ไป
ชิไม่มีท่ายิงนะ
ไม่เป็นไรส่งมาให้กูก็ได้นะ
ได้อยู่
ได้ได้ได้ ไกลเกิน
ไอ้ครู
ไอ้คูไปไอ้คู
ทำงานไหม เฮ้ย
เฮ้ยหลบท่าได้
ได้ไงอ่ะเดี๋ยวตัดขายด้วยเหรอ
ได้ไม่หลบได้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 
เยส
แต่ถ้าแบบถ้าบล็อกลูกไฟอ่ะนั่นไม่ได้
เฮ้ยตัวทีส่งเบา กูน่าส่งให้ซันว่ะ
แกโฟเลย
เดี๋ยวอันนี้กูปิดเองก็
เดี๋ยวกูไปปิดตัวซ้ายนะ
กูจะทันไหมล่ะถ้าไม่ทันเดี๋ยวกูจะฟอส หันหน้ามาบรอยหันหน้ามาสิ โอเคไม่มีไอคูผ่านได้
ไอ้เหี้ยครูไปยืนหน้ากูเลย
ไอคู หนีแล้วไอคู ไอคูไป กากามารู้อ่ะไม่ปกติไม่เคยเห็นคนในนี่เลยนะ ไม่อันนี้
เอากลับมากันมาลุกกันนะ
กากามารู้มันหมุงได้
เฮ้ยไอ้คุ
หมดแล้ว skill มันได้หมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ยลืม
ผ่านไปอ่ะ
ไม่ถึงตีน โอ้ยครับโหบาจิระ ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวกูปิดตัวอีกที่นี้อ่ะ
โอ้โหไม่หักขาพอดี
หมอหน้า
ทำไมคิวพวกมึงคูดาวไวจังวะ
อุ้ยเฮียสกัดไม่ทัน
มองหน้าผมสิมองหน้าผมสิพี่ชาย นำมาเลยวิ่งเลย
แต่พวกเรา โดนลุมนี่ไอ้ซัน3-5
perfect pass
โอ้โหแม่งอีกเคิร์นไอ้เหี้ยนี่โครงควายคานอีกนิด
perfect pass made made by กูเอง ไอ้ครูทำอะไรไม่ได้เยอะหรอก
อันนี้กูไอ้เหี้ย
ไม่มี skill นะ หันหน้าไปดิ Force Defense ตัวนู้น
โอ้สวย
บอทโหดอยู่ วิ่ง
ทันไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ได้
มาเด Force Defense Perfect Pass แนนเตีย
สวย
สวย <laughs>
ผมอยู่ไหนวะ
อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวกูโบกมือให้
โอ้โหไอ้กูลืมดู
โอ้
เดี๋ยวกูปิดตัวซ้ายนะมึงเข้าตัวนั้นนะ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปตัวกลางฮะไม่ทัน
ผมก็ผิดตัว ท่าอะไรมาเดี๋ยวได้กันไกลว่าเดี๋ยวฟังอินกันไกล
โอเค
อะไรผมน่าก็ผิดตัว อ๋อได้ท่าสับขาหลอก
เจว่างนะ
โอเคเอาเหี้ยเปิดกูดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้อุตส่าห์กำลังบุกมาได้แล้วแม่งเอ้ย
ไม่ถึง กำลังดี อธิพลาดจริงอันนี้อธิพลาดเอง
อะไร
ตันซ้ายโอ้โหไม่ทัน
หันหน้ามา ตาดาโกซังมาหาแล้วโอ้โหไม่ทัน โอเคมันยิงกันนี่อยู่ ถ้า force defense น่าจะได้อยู่
ยิงเลยนะก็ได้นะเจ
ไอ้คุยอยู่ไกลเอาเลย ไอ้คุยอยู่ไกลเอาเลย เออ
มันเป็นบอทไงมันไม่ใช่คน
บอดส่วนใหญ่การลูกเคิร์ฟไม่ได้
ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้พวกกู3 คนปะทะ5 คนพ่อตาย
เดี๋ยว ไปเช็ดเฮ้ยไม่ใช่โอ้ยไม่เอาดิเอาบอดอยากเอาบอดเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหบอลสวาดูโด perfect pass แบบบายบายกูเอง มาได้ฟอร์ดไอ้นี่แล้ว
เอาไปเลยท่าน
บอลดีเฟนส์ บอดอะ
<laughs> กูชอบอ่ะคน ยืนกันกันสี่คนห้าคนเลยเฮีย
มันหม่งไม่ได้
ถ้าระยะไกลอะโมงได้นะ
มาเลย เอานะ
เดี๋ยวนะมึงโฟลินแต่ว่ามึงเล่นบาชิระเนี่ยนะ
เดี๋ยวเองเว้น
โอ้โหไอ้เหี้ยตรงนี้มี2 ตัว
เฮ้ย
อุ้ย
เต็งอยู่เต็งอยู่
สวย อืม
ได้ ฟอร์สดีเฟนส์ ไม่ได้ยิงเลย
ทีมกู พวกกูแม่งโคตรตึงเลยเหี้ย